โอ้โห ตัวนี้ออกมาข้างนอกสูงมากครับลุงหนุ้ย
ครับ
ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ตัวนี้ผมก็เรียกช้างสองอยู่ครับ
อ๋อเป็นลูกน่าจะเป็นลูกช้างอุทัย
ครับผมครับผมช้างอุทัยครับ
อ๋อครับผม ในยุคที่เอาน้ำเชื้อช้างอุทัยมา
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ไว้ผสมยุคแรกๆตัวนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับครับ ครับผม ผมว่าประมาณ4 ปีนะครับ
4 ปีกว่าเนาะลูกกี่ตัวแล้วครับ
ครับ 2 ตัวครับ
ลูก2 ตัว
ครับครับครับ
ตัวที่อยู่ติดตอนนี้คือลูก
ลูกบิ๊กเบิร์ดนะครับ
บิ๊กเบิร์ด
ครับครับ
อ๋อครับ สวัสดีครับ ช่างอูในหอยลอยลานนะครับตอนนี้ ก็ยังอยู่ที่ภาคใต้นะครับอยู่กับ ภารกิจนะครับ ตามหาควายงามภาคใต้นะครับผม ตอนนี้อยู่ที่อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนะครับเดินทางไกลลงมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าทราบว่าอยู่นี่นะครับมีควายเราภูเก็ต ที่พัฒนามา10 กว่าปีนะครับจากการผสมเทียมจากการ ใส่พ่อพันธุ์ดีๆนะครับแล้วก็จะมีแม่ควายที่ส่งลูก งามๆมีควายที่ได้แชมป์ ส่งไป เลี้ยงอยู่ทางอุทัยทางอีสานนะครับไปประกวดได้แชมป์นะครับเกิดอยู่นี่นะครับเดี๋ยวจะไปทำความรู้จักกันกับเจ้าของฟาร์มนะครับคอกควายลุงหนุ้ยนะครับผมเดี๋ยวไปรู้จักกันครับผม ลุงหนุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมตอนนี้อยู่กับเจ้าของฟาร์มนะครับ
ครับ
ลุงหนุ้ยนะครับลุงหนุ้ยแนะนำตัวกับพี่น้องชาวควายเราหน่อยครับ
ผมก็ลุงหนุ้ยว่ากุ้นหนุ่ยภูเก็ตเนี่ยครับก็ เรียกง่ายๆครับ
ครับผม ลุงหนุ้ยปัจจุบันนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
65 ปีเลยครับ
โหยังดูหนุ่มๆอยู่เลย
ครับครับยังหาครับ
เลี้ยงควายเนาะยังแข็งแรง
ครับครับครับ
ยังเลี้ยงควายได้อยู่
ครับ
ครับผม ลุงหนุ้ยนี่เลี้ยงควายมากี่ปีแล้วครับ
รู้สึกว่าสัก10 กว่าปีนะครับ
10 กว่าปีแล้ว
ครับครับครับ
เกิดขึ้นได้ยังไงครับที่ภูเก็ตไม่น่าจะมีควายน่าจะเป็นเมืองท่องเที่ยวเนาะ
ก็ แต่ก็มีนะครับควายแต่เขาเลี้ยงแบบยังไงฮะเขาเลี้ยงแบบบ้านๆเลี้ยงแบบไป
พื้นถิ่น ครับ
ผูกล่ำทุ่งอะไรอย่างนี้ครับ
ครับ
ไอ้ผมก็พอดีก็ผมไป อ่านหนังสือนะเจอเนี่ยโคบานแมกกาซีนเนี่ยครับ
ครับ โอ้เมื่อยุคก่อน10 กว่าปีที่แล้ว
ครับครับครับของผู้เนี่ยของผู้พันอเนกก็ลองอเนกเนี่ยครับ
ครับ
ผมก็อ่านผมก็สนใจนะครับ ผมก็ไปเที่ยวตามที่เขาประกวดมั่งอะไรบ้างผมไปทั่วครับขอนแก่นเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ย
ครับ อ๋อครับในยุคที่
แล้วผมก็ไป ใช่ใช่
ควายยังไม่ได้บูมขนาดนี้
ใช่ครับใช่ครับ
ลุงหนุ้ยก็เดินสายด
เดินสายดูก่อนครับ
ูควายงามอยู่แล้ว
ครับครับครับ
ครับ
ก็เกิดชอบขึ้นมาแล้วก็เอาไฟภูเก็ตเนี่ยครับมาปรับมาผสมเทียมเอาอะไรมาปรับเอาเรื่อยๆครับ
ครับก็เดิมทีเราไม่มีควายเลี้ยง แต่พอเราเริ่มศึกษา
ก็มีของพ่อนะครับแต่ควายเขาก็
อ๋อ
แบบว่าไม่ได้พัฒนานะครับ
ครับเป็นควายมรดกควาย
ครับครับบ้านควายที่เลี้ยงตามทุ่งตามอะไรพวกนั้นนะครับ
ภูเก็ตพื้นถิ่นเลย ครับ
ครับ
ก็เลยได้ศึกษา
ไล่ศึกษา
ว่ามีควายงาม
ครับครับครับ
ก็เลยได้ซื้อน้ำเชื้อลงมาผสมเทียม
ใช่ครับ
ช่วงนั้นประมาณกี่ปีแล้วครับที่เริ่มผสมเทียมครั้งแรก
ผมว่า ตอนนั้นผมไปที่อุทัยนะครับไปรู้จัก รองผู้ว่านันเอกนี่ผมว่าตอนนั้นเป็นครั้งที่3ยังไงไม่ทราบนะครับก็ประกวด
งานประกวดเนาะ
งานประกวดเป็นครั้งที่3ยังไงเนี่ยผมก็
ครับ ก็สัก10 กว่าปีแล้ว
ครับ10 กว่าปีแล้ว
ก็นำน้ำเชื้อเข้ามาผสมเทียมแม่พันธุ์เราเอง
ใช่ใช่ครับ
ชุดแรกๆที่เอาเข้ามานี่พ่อพันธุ์ตัวไหนครับ
ผมก็มีพวกใบหยก พวกเจ้าช้างอุทัยอะไรพวกนี้ครับ
ครับในยุคนั้น
แก้วฟ้าอะไรพวกนี้ครับตอนนั้นนะครับ
ครับ ก็คือยุคใบหยกที่ยังเดินสนามประกวดอยู่
ครับ ครับเบิ้มพันล้านอะไรพวกนี้ครับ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 
ช้างอุทัยแก้วฟ้า คือชุดนี้ยังเป็นหนุ่มๆเลยตอนนั้น
ครับหนุ่มๆเลยครับหนุ่มๆเลยยัง
ครับก็นำมาพัฒนา
ครับยังเห็นอยู่
แล้วผลตอบรับเป็นไงครับที่เราเริ่มผสมเทียม
ก็ มันก็
ออกมาเป็นไงบ้าง
ออกมาใช้ได้นะครับไม่ถึงกับดีเพราะเราปรับจากแม่ที่ว่าบ้านๆอะไรมานะครับ
ครับ ครับเริ่มปรับ
ครับเริ่มปรับนะครับ
ครับผม
แล้วก็ปรับมาเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นแหละครับ
ก็พัฒนาควายภูเก็ต
ครับ ครับครับครับ
ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ
ครับแล้วทราบว่าอยู่นี่เคยมี ควายที่ซื้อออกไปจากลุงนุ้ยแล้วไปประกวดได้แชมป์ด้วย
ก็มีอยู่ตัวนะครับไอ้เจ้าพายุครับ
ครับผม อ๋อ
ก็ข้อที่นี่ครับเจ้าพายุครับ
คือน้ำเชื้อใบหยกชุดแรกที่เอาเข้ามา
ครับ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 
ครับก็ผสมกับแม่พันธุ์ของเรา
ครับครับผม
ก็เป็นเจ้าพายุในปัจจุบัน
ตอนนั้นก็ ครับ ครับ
น่าจะอยู่กับเสี่ยดำ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ช่างทองฟาร์ม ก็ซื้อไปหลายต่อเนาะ
ครับ
อยู่กับ ท่านรองอเนกด้วย
ครับครับ
อยู่กับเสี่ยเบิร์ดด้วย
เสี่ยเบิร์ดนะตอนแรกก็
ครับ ปัจจุบันอยู่กับเสี่ยดำที่มุกดาหารนะครับ
ครับ ครับครับครับ
คือเกิดจากฟาร์มของลุงนุ้ย
ครับครับผมครับผม
ผสมเทียมออกมาเองเลย
เนี่ยเกิดตรงนี้ครับ
<laughs> ครับผม แล้วตอนที่เลี้ยงเจ้าพายุตอนที่เขาเด็กๆนี่พัฒนาการเป็นไงต่างจากควายที่เราเคยเลี้ยงไหมครับ
ใช่ครับ โตเร็วอะไรพวกนั้นนะครับ
ครับ
กระดูกอะไรดีอะไรพวกนั้นอ่ะ พอดีเขาจัดงานประกวดขึ้นนะครับ
ครับ
เลยผมก็เชิญรองอเนกแกมาเป็นกรรมการนะครับ
ที่ภูเก็ตเหรอครับ
ครับที่ภูเก็ตนะครับ
อ๋อมีงานประกวดด้วย
ใช่ใช่ครับก็หลายครั้งอยู่นะครับหลายครั้งอยู่
ครับ ครับ
ถึงรองอเนกแกก็มาเห็นเข้าก็ขอซื้อไปฮะ
อ๋อครับ
ครับ
ก็ไปประกวดที่นู่นก็ได้แชมป์
ครับก็ได้แชมป์หลายสนาม
ตอนที่อยู่ที่ลุงนุ้ยนี่ได้ไปประกวดไหมครับพายุ
ประกวดฮะ ไป
ติดอันดับไหมครับ
อันดับหนึ่งฮะติดนะครับครับครับผมครับผมครับผม
ได้แชมป์ตั้งแต่อยู่นี่แล้วโอ้โห ไม่ธรรมดาเลยครับนี่คือ
ครับครับ
ปรมาจารย์ควายงามภูเก็ตเลยนะครับเพราะว่า ทำมา10 กว่าปีแล้ว
ครับ
ก่อนที่กระแสควายงามจะดังด้วยซ้ำ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ ลุงนุ้ยคือ ตั้งแต่ยังไม่มีควายงามก็เดินสายดูควายตั้งแต่อีสานอุทัยไปหมดเนาะ
ครับครับไปหมดครับไปหมดแล้ว
ครับพอได้ฟังอย่างนี้นะครับ พี่น้องน่าจะอยากเห็นควายลุงหนุ้ยแล้วว่าสวยแค่ไหนเนาะ
ครับครับ
เดี๋ยวลุงหนุ้ยจะพาไปชมควายแม่พันธุ์ในฟาร์ม
ครับครับ
ครับผม ครับผม ลุงหนุ้ยก็เอาแม่พันธุ์ออกมาให้ชมกันนะครับ ตัวนี้ ชื่ออะไรครับลุงหนุ้ย
สาวงามครับแม่สาวงามครับ
โอ้โหแม่สาวงามนะครับผม
ครับ
แม่สาวงามนี่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ผมว่าประมาณสัก7 ปี 8 ปีตรงนั้นนะครับ
7-8 ปีแล้ว
ครับ
คือตัวนี้เป็นควายยุคที่เริ่มเป็นควายงามในคอกหรือเปล่าครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ๋อครับตัวนี้ แม่เขาเป็นสายไหนครับ
แม่นี่ครับ ผมก็มาจากควาย
ภูเก็ต
ภูเก็ตเองครับภูเก็ตเอง
แล้ว ได้ผสมเทียมไหมครับตัวนี้
ไม่ได้ผสมเทียมแต่ว่าพ่อเขาลูกผสมเทียมนะครับ
อ๋อพ่อเขาเกิดจาก พ่อ
ลูกผสมเทียมของกรมอะครับ
อ๋อพ่อเขาเป็นลูกกลม
ครับครับ
ที่อยู่ที่ภูเก็ต
ครับผมครับผม
ก็ผสมกับแม่พันธุ์ของเรา
ครับครับผมครับผม
ออกมาเป็นตัวนี้
ครับตัวนี้ฮะ
ครับ ตัวนี้ ได้ลูกกับลุงนุ้ยนี่กี่ตัวแล้วครับที่เราเพาะออกมา
5 ตัว 6 ตัวแล้วครับ
โอ้ครับผม ผลงานเขาเป็นไงบ้างครับ
ผมว่าลูกเขาก็ดีทุกตัวนะครับ
ครับ
ก็พักพวกก็เอาไปต่อยอดทุกตัวเลยครับ ก็อยู่กับนายหัวเชษก็ตัวหนึ่งครับน้องไข่มุกนั่นแหละครับ
อ๋อ ครับอ๋อไข่มุกก็คือลูกแม่นี้
ครับครับผมครับผม
ที่อยู่กับในหัวเชษเนาะ
ครับแล้วก็ ไปอุทัย2 ตัวครับ
ครับ แล้วปัจจุบันก็มีลูกของ ลูกของแม่นี้
ครับครับผมลูกไอ้แสนอุทัยนะครับ
ครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ชมนะครับ
ที่วิ่งอยู่ครับ <laughs>
มีลูกสาวแสนอุทัย
ครับครับ
สวยมากนะครับเกิดจากแม่นี้
ครับ
คือลุงนุ้ยก็ผสมเทียมทุกตัวเลย
ผสมเตรียมทุกตัวฮะ
แล้วชาวบ้านที่เลี้ยงควายด้วยกันที่ภูเก็ตนี่ เขามาเห็นควายลุงนุ้ยนี่เขามีความรู้สึกยังไงบ้างครับนี่ครับลูกสาวเขา
เขาก็เริ่มทำกันบ้างแล้วนะครับ
ครับนี่ลูกสาวแสนอุทัยเนาะ ประมาณกี่เดือนครับตัวนี้
ตอนนี้5 เดือนนะครับ
โอ้5 เดือนแล้วนะครับผสมเทียมเหมือนกัน ตัวนี้ก็สวยมากนะครับ ลูกสาวแม่อะไรนะครับ
แม่สาวงามครับ
แม่สาวงามนะครับนี่นะครับแม่เขาส่งลูกดีมากนะครับตัวนี้ อ๋อเกษตรกรที่เลี้ยงเขา ก็ชอบเหมือนกัน
เขาก็
เริ่มผสมเทียมเยอะไหมครับที่นี่
ครับเยอะแล้วครับเยอะแล้วครับก็หลา
ครับ
ยตัวอยู่ครับ
คนก็เข้ามาชมเรื่อยๆเนาะ
ครับครับผมครับผม
FC ลุงนุ้ยก็เยอะนะครับ ทาง ที่ได้ติดตามเพราะว่าลุงนุ้ยก็เลี้ยงมานานนะ10 กว่าปีเนาะ
ครับครับผมครับผม
ครับ นี่นะครับแม่แรกนี่ เรียกว่าเป็นแม่หลักเลยประจำคอกนะครับ
ครับ
ตัวนี้ให้ผลงานไม่ธรรมดานะครับ ลูกสาวเขาอยู่กับในหัวเชษนะครับ แม่ไข่มุกเนาะ
ครับ
โอ้ลูกสาวสวยมากนะครับ ลูกสาวเจ้าแสนอุทัยนะครับ
ก็หนาๆดีครับ
ครับ
เสียหางหน่อยครับแม่เขาเหยียบเอา
อ๋อแม่เขาเหยียบปลายหางนิดนึงนะครับ
<laughs> ครับ
นี่นะครับวงเขาสวยเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
ควายภูเก็ตที่พัฒนาแล้วนะครับสูงประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
ผมว่าก็ประมาณ140กว่าเองครับ
กว่านี้จะน่าจะปลายนะครับ
ได้ไหม <laughs>
<laughs> กว่าไปทางปลายนะครับ กว่านี่ของลุงนุ้ยนี่เลข8เลข9 <laughs> สูงใหญ่นะครับตัวนี้โครงสร้างดีนะครับ ที่สำคัญเลยส่งลูกสวยนะครับตัวนี้ส่งลูกสวย
ครับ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 เนี่ย
ถือว่าเป็นลูกรักของ
ส่งลูกดีทุกตัวครับ
ลุงนุ้ยเลยตัวนี้
ครับครับ
นะครับ ผลงานไม่ธรรมดาเนาะ
ครับ ก็
แต่ก็จะมีอีกหลายแม่นะครับในคอก
ครับครับ
ลุงนุ้ยนะครับเดี๋ยวจะเอามาให้ชมกันนะครับ
ครับครับ
โอ้โห ตัวนี้ออกมาข้างนอกสูงมากครับลุงนุ้ย
ครับ
ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ตัวนี้ผมก็เรียกช้างสองอยู่ครับ
อ๋อเป็นลูกน่าจะเป็นลูกช้างอุทัย
ครับผมครับผมช้างอุทัยครับ
อ๋อครับผม ในยุคที่เอาน้ำเชื้อช้างอุทัยมา
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ไว้ผสมยุคแรกๆตัวนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับครับ ครับผม ตัวนี้ครับอันนี้ลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สอง
ครับ
เขาอายุเท่าไหร่ครับแม่นี้แม่ช้างสอง
ผมว่าประมาณ4 ปีนะครับ
4 ปีกว่าเนาะลูกกี่ตัวแล้วครับ
ครับ 2 ตัวครับ
ลูกสองตัว
ครับครับครับ
ตัวที่อยู่ติดตอนนี้คือลูก
ลูกบิ๊กเบิร์ดนะครับ
บิ๊กเบิร์ด
ครับครับ
อ๋อครับ ตัวผู้เนาะ ตัวนี้เป็นตัวผู้
ครับตัวผู้ ลูกบิ๊กเบิร์ดครับ
ครับ โอ้โหควายลุงนุ้ยนะครับ เกิดจากควาย เราภูเก็ตเลยนะครับ แต่เราพัฒนาขึ้นมาจากการผสมเทียมนะครับ ผสมเทียมแล้วมัน เห็นข้อ แตกต่างเยอะเลยเนาะลุงนุ้ยเนาะ
ครับผมครับผม
แม่ช้างนะครับตัวนี้ สูงน่าจะ150ได้นะครับลุงนุ้ย
อาจจะเกินครับเกินฮะ
ครับ50 กว่านะครับมัน 50กว่า
เกิน ครับ เกินนะครับ
นี่นะครับใหญ่มากตัวนี้ นี่ครับลูกเขา ลูกบิ๊กเบิร์ดนะครับตัวนี้ นี่นะครับ ลูกเขาตัวแรกนี่ไปอยู่ที่ไหนครับลุงนุ้ย
อยู่ที่นายกโอที่กระบี่ครับ
อ๋อ นายกโอที่กระบี่แบ่งไปนะครับ
ครับ ครับครับ
แต่ตัวนี้ยังไม่มีคน
ยังครับยังครับ
ขอแบ่งเนาะ แม่ช้างนะครับนี่นะครับสูงใหญ่มากนะครับ ลุงนุ้ยเคยวัดไหมครับตัวนี้
นี่ ผมไม่เคยวัด <laughs> ผมก็ ไม่เคยวัดสักตัวครับประมาณเนาะ
ครับยืนเทียบเอาแต่น่าจะโอ้โห150กว่าลุงนุ้ยนี่คือไปปลายนะครับ <laughs> จุดเด่นของแม่นี้คืออะไรครับลุงนุ้ยที่เราเลี้ยงมาหลายๆแม่
ผมว่าจะแข้งขาหรือว่าเล็บอะไรดีอย่างนี้ครับ
นี่นะครับพี่น้อง แข้งขานะครับ
ครับแข้งขานะครับ
โครงสร้างใหญ่เนาะ
ครับครับครับโครงสร้างใหญ่ครับ
เป็นสาย เจ้าช้างอุทัยนะครับคือสายดาวซีพีนะครับ
ใช่ครับสาวดาวซีพีครับ
ครับ ช้างอุทัยเป็นลูกของ ดาวซีพีนะครับ
ครับ
หน้าเขาสวยมากนะครับ
เยี่ยมเจ้าเจ้า เยี่ยมเจ้าเจ้า
แม่ช้างนะครับแม่ช้าง โอ้โหพวกน่าจะมาเยี่ยมลุงนุ้ยไม่ขาดเลยเนาะ
ก็มากันบ่อยนะครับ
ครับ
มากันบ่อยครับ
นี่นะครับลุงนุ้ยก็เลี้ยงแบบ ทั่วไปเลยเนาะลุงนุ้ยเนาะ
ครับผมครับผม
แค่เลือกพันธุกรรมให้ดีนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ นี่
ลุงนุ้ยจัดการยังไงครับในฟาร์มเรา
ผมว่าผมก็เนี่ยตอนเช้าเช้าผมก็ให้กินหญ้ากินฟางอะไรผมก็เอาไป มีเราไปลงน้ำอาบน้ำนอนสักพักหนึ่งผมก็เอาขึ้นมาอะไรอย่างนั้นครับ
ครับ ก็เลี้ยงทั่วไปเลย
ทั่วไปครับทั่วไป
แล้วหญ้าครับหญ้า
หญ้านี่ผมก็เนี่ยจะตัดเอา มาถึง
ได้ปลูกไหมครับ
ไม่ได้ปลูก <laughs> ไม่มีที่จะปลูก
ที่ภูเก็ตแพงเนาะ
<laughs> เป่ง
<laughs> ครับแต่ว่าหญ้าธรรมชาติก็พอมีอยู่
ครับพอมีอยู่ครับเยอะ
เพราะว่า ภาคใต้เนาะ
ครับผม
ฝน8แดด4
ครับฝนก็ดีฮะ
ฝนทั้งปี
ครับ
นะครับหญ้าธรรมชาติก็จะขึ้นอยู่ตลอดนะครับไม่มีแล้ง
ครับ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  ครับ
นะครับเดี๋ยวลุงนุ้ยพาเข้าไปเดินเขาดูสาวๆในฟาร์ม
ได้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 
นะครับ นี่ก็จะเป็นชุด สาว
ครับสาวๆฮะ
สาวๆอยู่ใน
ลูกตัวแรกครับลูกตัวแรกครับ
คอก อันนี้ลูกแม่ไหนครับ
ลูกแม่ เบิ้มตัวนั้นอีกตัวนะครับ
อ๋อเป็นลูกแม่เขาเป็นลูกเบิ้ม
เบิ้มพันล้านครับ
ตัวไหนครับลูกเบิ้ม
นั่นแหละครับ
ไม่ลูกเขาตัวไหนครับ
นี่ตัวนี้ครับ
อ๋อนี่คือแม่เขาเป็นลูกเบิ้มพันล้าน
ครับผมครับผม
ผสมกับพ่อ
พ่อช้างครับ
ช้าง
พ่อเป็นลูกผสมเทียมของช้างอุทัยครับ
อ๋อพ่อเขาเป็นลูกช้างอุทัย
ครับครับ
ครับ นี่เป็นลูกช้างผสมเบิ้ม ครับ
ครับ
ตัวเมียเนาะ
ครับตัวเมียครับตัวเมีย
อ๋อตัวนี้แบ่งไปที่ไหนครับลุงหนุ้ย
ผมแบ่งไว้ที่กระบี่ครับ
ครับ พวกขอแบ่งไปแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับอายุเท่าไหร่นะครับ
รู้สึกว่าปี2 เดือนฮะ
ครับผม นี่นะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่ง
ตัวนี้ก็ แม่เขาเป็นลูกใบหยกนะครับ
อ๋อครับผม
แต่แล้วพ่อเขาก็เป็นลูกของช้างอีกทีนึงครับ
อ๋อก็คือพ่อตัวเดียวกัน
ครับพ่อตัวเดียวกันนะครับ
ครับ
หรือลูกผสมเทียมแบบผสมเทียม
ลูกใบหยกผสมกับ ลูกช้างอุทัย
ครับ
นี่นะครับนี่คือลูกใบหยกคือแม่นี้
ครับผมแม่นี้ครับ
นี่นะครับตัวนี้เป็นลูกใบหยกอีกตัวหนึ่งนะครับที่ลุงหนุ้ยผสมเทียมไว้นะครับ ตัวนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ก็ลูกตัวแรกเองนะครับ
อ๋อเพิ่งได้ลูกแรก
ครับ
ก็ประมาณ 3-4 ปี
ครับผมประมาณนั้นนะ
ครับ เนี่ยครับลุงหนุ้ยก็เลี้ยง ทั่วไปเนี่ยครับเหมือนเราเลี้ยงควายทั่วไปนะครับไม่ได้ไปเน้นอะไรพิเศษเน้นอย่างเดียวคือพ่อพันธุ์
ครับครับผมครับผมครับผม
ที่จะมาผสม สิ่งสำคัญของลุงหนุ้ยเลยใช่ไหมครับตัวนี้
ครับผมครับผม
พันธุกรรมเนาะ
ครับพันธุกรรมครับ
เนี่ยนะครับหญ้าธรรมชาติล้วนๆมีอาหารเสริมไหมครับลุงหนุ้ย
ก็มีบ้างฮะให้ลูกพวกนี้กินบ้างมีบ้างครับ
ครับเสริมเขาเนาะ
มีบ้างแต่ไม่เยอะไม่เยอะ
ช่ วงที่เขาหย่านม
ครับผมครับผมครับผม
จะได้ไม่ล้างเนาะ
ครับผม
จะได้ไม่ขาดช่วงนะครับ แม่พันธุ์ก็มีอยู่ตอนนี้มีอยู่4ตัว แล้วก็จะมีตัวนี้ที่อยู่ข้างนอกตัวนี้เป็นลูกเบิ้มใช่ไหมครับ
ครับ ครับเบิ้มพันล้านนะครับลูกของเบิ้มพันล้านนะครับ
เขาได้กี่ลูกแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้ก็ลูกตัวเดียวครับ
อ๋อหมายถึงตัวนี้เนาะที่อยู่ในข้อนี้เนาะ
ครับผมครับผมครับผม
นี่นะครับก็ผูกไว้อย่างนี้ครับ
ก็ท้องอ่ะท้องป๋าเงินอยู่นะครับ
ครับ ตอนนี้ท้องเงินอุทัยกี่เดือนแล้วครับ
5 เดือนแล้วครับ
ท้องเงินอุทัย5 เดือนนะครับ แม่นี้ชื่ออะไรครับ
ไอ้นี่แหละครับ ผมก็ชื่อพ่อเขาเลยฮะบางทีผมก็จำง่ายหน่อยครับครับ
จำไม่ได้ ตัวนี้คือลูกเบิ้ม
ครับครับครับ
เราเรียกอย่างนี้เลย
ครับครับครับ มัน เรียกง่ายๆหน่อยครับ
เนี่ยครับเลี้ยงง่ายๆครับ
ทีก็เราจำง่ายหน่อย
โอ้ลำตัวดีมากนะครับตัวนี้ สายเบิ้มนะครับเนื้อหนังดี ลูกเขาก็แบ่งไปแล้วนะครับ ครับวันนี้ก็ได้มา ชมควายงามภูเก็ตถือว่าโอ้โหคุ้มค่ามาก
ครับผม ครับ
นะครับแล้วก็ ถือว่าเป็นเกียรติมากนะครับที่ได้เข้ามาเยี่ยม ชมฟาร์มของ อาจารย์ควายงามทางใต้นะครับ
<laughs> ครับ
ลุงนุ้ยนะครับผมถือว่าได้ความรู้มากนะครับเพราะว่าลุงนุ้ยเน้นพันธุกรรมเป็นหลัก
ครับผม
ครับ ถ้าพี่น้องสนใจอยาก ตามรอยนายฮ้อยเข้ามาเยี่ยมชมลุงนุ้ยนี่พิกัดฟาร์มเราอยู่ตรงไหนครับ
ตอนนี้อยู่อำเภอถลางครับตรงนี้แล้วก็ใกล้อนุสาวรีย์แล้วกันครับ
เขาเรียกอนุสาวรีย์อะไรครับ
อนุสาวรีย์ท้าวเทพสตรีท้าวศรีสุนทรครับตรงนี้ครับ
ครับผมปากซอยจะเป็นร้าน ขายเครื่องนอน
ร้าน ครับเครื่องนอนครับ
ก่อนจะเข้าวงเวียน
ครับครับครับ
นะครับตรงข้ามกับโรบินสัน
ครับ ครับผมครับผมใช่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 
ครับจะมีร้านขายเครื่องนอนแล้วก็ตรงเข้ามาเลย
ครับเข้ามาเลยฮะประมาณ 500 เมตร
ครับผมเข้ามาง่ายเนาะ
ครับง่าย
หรือว่าถ้า อยากโทรหาลุงนุ้ยอยากปรึกษาเรื่องควายงามนี่ติดต่อลุงนุ้ยได้ที่
ได้ถามได้ครับถามได้
เบอร์โทรหน่อยครับ
ก็เบอร์โทร
จำได้ไหมครับเดี๋ยวผมขึ้นให้หน้าจอ
นี่แหละ ได้
เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรลุงนุ้ยให้หน้าจอนะครับ
ครับได้
FC น่าจะ ติดตามเพื่อได้มาเที่ยวภูเก็ต
ครับ ครับผมครับผม
ไม่เสียเที่ยวก็มาชมควายงามด้วย
ได้เลยมาได้ทุกเวลาเลยครับยินดีต้อนรับครับ
เนาะ ครับ ลุงนุ้ยฝากฟาร์มเราหน่อยครับแล้วก็ฝากถึง คนที่กำลังอยากจะเลี้ยงควายเนาะเป็นภาษาใต้เลยลุงนุ้ยเชิญชวนหน่อยครับ
ครับ ก็เข้ามาเที่ยวเข้ามาดูได้นะครับมาศึกษาอะไรได้ผมก็ พอจะมีความรู้อะไรได้ผมก็ จะบอก คือว่าก็บอกได้ครับ
ครับ เลี้ยงควายมา10 กว่าปีดีไหมครับลุงนุ้ย
ดีครับดีมากครับดีมากครับ
สุขภาพแข็งแรงด้วย
สุขภาพแข็งแรงแล้ว ผมว่ามันก็ ดีอะนะ
บอกไม่ถูกต้องได้สัมผัส
บอกไม่ถูกก็บอกต้องมาสัมผัสครับต้องมาสัมผัสมาลองเลี้ยงดูครับ
ต้องได้สัมผัส <laughs> พูดไปก็จะว่าเราโม้
ใช่ใช่พูดไป
<laughs> แต่ถ้าได้สัมผัสแล้วผมว่าออกไม่ได้นะเข้ามาแล้วนะครับ
โอ้ครับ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 
ผมว่าเป็นความสุขที่ หาซื้อไม่ได้
ครับบอกไม่ได้เลยฮะโอ้
แต่ได้ตังค์
แต่ได้ตังค์ครับ
<laughs> ครับผม
ได้พวกด้วยได้พวกด้วยครับ
ใช่ใช่พี่น้องเยอะเนาะ
โอ้พี่น้องเยอะครับ
ครับผมอย่างผมวันนี้ก็มีโอกาสได้มาเที่ยวภูเก็ตด้วยได้มา
ครับครับครับ
เที่ยวหาลุงนุ้ยด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณลุงนุ้ยมากๆครับ
ครับ ครับครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ